ไปซื้อตั๋วไป ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุคนครับผม พบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าววอนคนศรีสะเกษ หรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ พามาเที่ยวสวนสัตว์ อาหารป่าก็ซื้อนี่บ่ครับ เออโอ้นี่ดิ เดี๋ยวขากลับก่อน ขึ้นไปข้างบนนี่ก่อนเนาะ
อืม
นี่ดิสวนสัตว์ก็เจอแล้วหมา
ชะนีชะนี
โอ้ยเบิ่งบ่เบิดทุกสุ่มเนาะพี่น้องเอ้ย มันหลายสุ่มครับ อย่างในไก่ฟ้าพญาแล
ใช่เหรอ
ไม่รู้
นกว่าโอ้
นี่เนาะ
มันเห็นอยู่ เอาไปก่อนเหรอ
นกนี่อยู่ในจอมปลวกเหรอ
อ้าวทำไมนกยูงตัวนั้น ไปวิ่งบนหลังคา
นกว่าไหน
ลงไหม อ๋อเขาชอบอยู่แบบนี้
เออ อยู่จอมปลวก
แต่ว่าหางมันยาวมากเลยนะ
เออ หางยาวแบบสดสวยเลย
ข้างเข่า
ชะนี ข้าง
ข้างเขา
เทา เอ้ย ข้าง นี่เสือไหมนี่คืออะไร
นกเหืองคล้ายๆนกเหืองนะ
นก ไปไปไปถ้านกไม่เนาะ
ไม่รู้ ก็นางชอบอยู่แบบนั้นเนาะ
อ๋อนกยุงมัน
แพนหางให้ดูหน่อยจ้า
โอ้นกยุงเขาปล่อยอิสระเลยเด้อฉันนี่
จะไปที่ตรงไหนก็ได้อย่างนี้เลย
เออ เออปล่อยบินอยู่ในป่านี่เลย
อืม
พี่น้องกวางคือหลายกรงเลยครับ นี่ก็กวางนี่ก็กวางคือกันแต่ว่าคนละสายพันธุ์เนาะ ก็เลยแยก
ละองหรือละมั่ง ละอง
นี่เนาะ
มันกันแนมกล่องเลยอ่ะ มันคืออะไรแนมกล่องหนาสลันอยู่เลย
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ อิ่มกันหรือยัง นี่ตัวนี้กระจงข้างหน้านี่ อันนี้กวางเนาะพี่น้องเนาะ กวางหรือว่าละมั่ง ก็จับได้ตัวละพี่น้อง เพิ่นให้จับไปตัวละ
เฮ้ยเดี๋ยวจะจับ
เพิ่นให้จับอยู่
เดี๋ยวจะจับต้องเขา
นี่กระจงพี่น้อง อันนี้เร็วแฮงนะอยู่ในป่านี่ อันนี้พวกนี้อยู่เมืองไทยก็มี อยู่ในป่า
มันก็สัตว์ของไทยทั้งนั้นเลยนี่
กระจง อันนี้คืออะไร คนละสายพันธุ์มั่งแยกอยู่แบบนี้ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกตัวครับ ไป ไปเรื่อยๆ อ้าวของนี่ก็กว้างอยู่พี่น้องเอ้ย ว่ากว้างขึ้นหลายแท้ ว่าไง กว้างนี่ก็กว้างอีกพี่น้อง ว่ากว้างขึ้นหลายแท้กว้างดาวบ่ มีตั้งแต่กว้างเลยบาดนี้ เออกว้างดาวอีหลีพี่น้องนะ มีแต่กวางเลย อันนี้กวางแดง ฝั่งนี้ก็กวาง เจ้าก็ทายข่อยแน่ว่านทายแบบบ่ข่อยบ่ตั้งใจนะจะย่างก่อนข่อยไป นี่ก็กวางอีกพี่น้องเอ้ย มีแต่กวางเลยครับ อันนี้กวางดาวอีกทีหนึ่ง กวางดาวนี่ สายพันธุ์อยู่ประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียหลาย เป็นงัวแคะควายแคะพี่น้อง อันนี้งัวแคะ หนาสั่นจุรู มานี่เร็ว มาทางนี้เร็ว มาเลย มาเลย เจ้าหน้าสั้น เป็นงัวแคะพี่น้องงัวหน้าสั้น นี่ งัวหน้าสั้น แล้วฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นควายสามตัว อ๋อ ควายสามตัวนอนขี้ตมอยู่ อ้าว บ่กวน นกกระจอกเทศเหลือหนึ่งตัว สายพันธุ์มาจากแอฟริกา นกกระจอกเทศเหลือหนึ่งตัว แล้วก็ฝั่งนู้นมีนกอีมู กินน้ำ มันกินน้ำ อ่ะ บ่กวนแล้วล่ะนกกระจอกเทศ ฝั่งนี้ไก่ป่าครับ นี่คืออะไรข้างบนเนี่ย น่าจะเป็นจระเข้หรือเปล่า ฮะ ฮิปโปเหรอ หมีแหละ หมีควาย เออ หมี หมีพี่น้อง หมีควายนู่น เอ้ย หมี หมีเอ้ย มาทางนี้หน่อย หมี ห่วย เอาครับ เพิ่นบ่สนใจเฮา ปล่อยเพิ่น ฮิปโปพี่น้อง ฮิปโปเตมัส ผลตัวหนึ่งครับ ฮิปโปสองตัว ไป เบิ่งอย่างอื่นต่อ ฝั่งนี้อีกสองตัวครับ ฮิปโปเตมัส ตัวนี้ตัวน้อยอยู่ นี่ตัวเล็กสองตัว นู่นสองตัว ข้างละสองตัว ฝั่งนี้ก็อีกสองพี่น้อง เขาจะให้มันผสมพันธุ์ตินี่ เขาขังเป็นคู่เป็นคู่ไหมเนาะ สงสัยจะให้ผสมพันธุ์ นี่ครับสอง นู่น แล้วก็คอกถัดไปอีกก็มีสอง แม่นครับ เขาขังเป็นคู่จะให้ผสมพันธุ์กัน มีเสือไหมนี่ หาบ้าน มีไหมเสือ
ไม่รู้
นี่พี่น้องหมี ฟังนี่หมี หมี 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 หมีครับ มาพี่น้องหมีหนู อีกตัวหนึ่งมันวนอยู่นี่ นี่มันทายพอได้พี่น้องนี่ มาครับ นี่ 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 เออ นี่ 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 ฮะ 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 โอ้ย เขาจะด่าผมได้เลย ผมส่องกล้องลงไปนี่ ไป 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 เขาจะด่า หมาจิ้งจอกพี่น้อง นะ หมาจิ้งจอก
มันทายใกล้
แล้วทำไมมีจระเข้เหรอ หมูป่า อุ้ย
แมวก็ไม่กลัว
หมูป่า นะ นกอินทรีครับอันนี้ นกอินทรี เหยี่ยว นกล่าเหยื่อนะพี่น้อง เหยี่ยวคอขาว โอ้ อันนี้นกนักล่า โอ้ย มันเหี่ยวใส่ผม มันกางปีกโชว์อีก อย่าฝัน เอาถ่ายมาหน่อย นี่คืออะไร ถ่ายไปเรื่อย
ตะกรวด นั่นไง
ๆ ฮะ
ตะกรวด
โอ้ แล่น นี่อะไร เต่า เต่าพี่น้องเอ้ย มีหอดเต่าบัด เอ้า อันนี้ก็เต่า เต่า เต่า โอ้ อีแร้งก็มีนะ พี่น้อง แฮ้ง แร้งนี่สายพันธุ์มันอยู่พุ้นนะครับ แอฟริกาพุ้นเลยนี่ โอ้ มันจะขี้ใส่ มันหันดากใส่พี่น้อง มันหันดากมาทางผมแหม โอ้ย นี่คือนกหยังอะพี่น้อง บ่ฮู้ครับ จักนกอีหยัง อุ้ย อุ้ย บิน เอาพี่น้อง คลิปไปที่ยาวมาคลิปแล้วครับเนาะ ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุทุกคนครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับเนาะ ขอบคุณทุกๆไลค์ ทุกๆแชร์ อิหยังกับเมนต์เข้ามาคุยกันพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ